ยกทัพความสนุกสุดมันต้อนรับปีใหม่ในกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โครงการ To Be Number One เตรียมพบกับความสนุกสุดฟินในกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โครงการ To Be Number One โดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีเป็นองค์ประธานโครงการจัดโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขพบกับสองหนุ่มสุดฮอตคีนสุวิจักขณ์ปิยนพโรจน์และฟลุกณัฐนนท์ทองแสงในวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 ณ โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร จังหวัดนครนายก และสนุกกันแบบต่อเนื่องกับสองศิลปินหนุ่มหล่อเสียงดี บูมสหรัฐเทียมปานและลอตเต้ธกรพรหมสถิตกุลในวันพุธที่วันที่ 22 มกราคม 2568 ณ โรงเรียนอยุธยานุสรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วย 4 หนุ่มบอยแบนด์วง 4TEEN ที่จะมามอบความสนุกให้น้องๆอย่างเต็มที่คีนสุวิจักขณ์เปิดเผยว่ารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมมอบความสนุกให้กับน้องๆในครั้งนี้นอกจากจะได้มาร้องเพลงและร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆแล้วอยากเชิญชวนทุกคนให้ห่างไกลจากยาเสพติดผมเชื่อว่าเส้นทางที่ดีที่สุด คือเส้นทางที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งเหล่านี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมที่ดีและปลอดยาเสพติดกันนะครับ บูมสหรัฐเปิดเผยว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกในกิจกรรมโครงการ To Be Number One กันนะครับงานนี้ไม่ได้มีแค่ความมันและความสนุกเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสที่เราจะได้ส่งพลังบวกและแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้เป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆโดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติดมาสนุกและสร้างแรงบันดาลใจไปด้วยกันนะครับโครงการ To Be Number One อังกฤษ To Be Number One คือโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นองค์ประธานอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัญหาสำคัญระดับชาติที่รัฐบาลถือเป็นนโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพราะปัญหายาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่ของประเทศไทยได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกขณะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งด้านการเมืองและความมั่นคงของประเทศตั้งแต่ปี 2542 เป็นต้นมาสภาพปัญหายาเสพติดเปลี่ยนแปลงไปจากที่เป็นอยู่ในอดีตอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เฮโรอีนเป็นปัญหาสำคัญที่ตำรวจต้องเร่งปราบปรามให้สิ้นซากกลายเป็นยาบ้าหรือสารเมทแอมเฟตามีนที่กำลังระบาดตั้งแต่ระดับครอบครัวโรงเรียนชุมชนสังคมและประเทศจากข้อมูลการสำรวจพบว่ามีเยาวชนจำนวนกว่า 600,000 คนหลงเข้าสู่วังวนของยาบ้าและจากสถิตินักโทษเด็ดขาดของกรมราชทัณฑ์ที่ถูกจำคุกอยู่ตามทัณฑสถานทั่วประเทศสำรวจณวันที่ 31 ธันวาคม 2543 มีจำนวนรวมทั้งสิ้น 37,344 คน ในจำนวนนี้เป็นนักโทษคดียาเสพติดเกินกว่าครึ่ง คือประมาณ 87,966 คน คิดเป็นร้อยละ 64.05 และในจำนวนนักโทษเด็ดขาดคดียาเสพติดเหล่านี้มีจำนวนมากถึง 27,499 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 31.26 ของนักโทษคดียาเสพติดที่ต้องโทษในคดีเสพหรือครอบครองและทั้งเสพและครอบครอง